สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha289 นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะสนใจผ้าไหมสุรินทร์นะคะอย่าลืม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใคร มาชมผ้าผืนแรกนะคะเป็นผ้า ไหมนะคะเป็นผ้าคลุมไหล่ ทอยกดอกลายลูกแก้ว มีชายครุยนะคะแบบนี้ สีสดใสค่ะ เหลืองสลับเทานะคะ ผ้าคลุมไหล่นะคะ สนใจทักมาค่ะ 1,100 บาทค่ะ 1,100 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าคลุมไหล่สวยๆเลยค่ะพื้นต่อไปนะคะผ้าคลุมไหล่ ทอยกดอกลายราชวัตรนะคะ มีชายครุยค่ะ สีธรรมชาตินะคะโทนสีธรรมชาติด้วยนี่ สีนี้สวยละมุนเลยค่ะ ทอยกดอกลายราชวัตรนะคะผืนนี้ นี่ค่ะ สีธรรมชาติด้วยนะคะ คลุมไหล่ราชวัตรสีธรรมชาติค่ะ 1,400 บาทนะคะ 1,400 บาทอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สีนี้สวยนะคะ สวยละมุนเลย พื้นต่อไปค่ะ ละมุนอีกผืนนะคะออกชมพูค่ะ ชมพูสวยๆเลย ผ้าคลุมไหล่ทอยกดอกลายราชวัตรสีธรรมชาติค่ะ นี่แบบนี้ นะคะ สนใจทักมาค่ะ 1,400 บาทค่ะ 1,400 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าคลุมไหล่สีหวานๆค่ะ เป็นของฝากของที่ระลึกงานเกษียณช่วงนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะผืนต่อไปค่ะ ผ้าคลุมไหล่ทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะทอยกดอกลายลีลาวดี สีสวยสดใสนะคะ สีชมพูสวยๆเลยค่ะ ชมพูกลีบบัวนะคะผืนนี้ชมพูกลีบบัวค่ะ สวยมากเลยค่ะสีนี้ คลุมไหล่ทอยกดอกลายลีลาวดีมีชายคลุยนะคะชมพูกลีบบัว 1,800 บาทค่ะ 1,800 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปนะคะ คลุมไหล่ทอยกดอกลายลีลาวดีสีเหลือง เหลืองทองสวยมากๆเลยนะคะเหลืองทองสวยตรงที่ว่าเป็นเหลืองทองพิเศษก็คือเครือเหลือง แล้วก็มาทอด้วยสีเหลืองความเป็นสีเหลืองก็เลยเด่นขึ้นมานะคะไม่เหมือนผืนอื่นที่เครืออีกสีหนึ่งแล้วก็ทออีกสีหนึ่งนะคะผืนนี้แบบเครือ เหลืองทอง นะคะเหลืองออก สีทองแล้วก็ ทอด้วย สีเหลืองทองอีกนะคะผืนนี้คือสวยพิเศษเลยนะคะ เหลืองทองสวยๆเลยค่ะ เชิงเป็นแบบนี้นะคะชายผ้าแบบนี้เลย สนใจทักมานะคะ 1,800 บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีผืนนี้อาบน้ำยาแล้วนะคะ บางผืนก็อาบไว้บางผืนก็ยังนะคะ แต่ถ้าท่านใดสนใจรับคือเราจะอาบน้ำยาส่งให้อยู่แล้วนะคะ หรือท่าน ใด ไม่ต้องการให้อาบน้ำยาก็ได้นะคะ สนใจทักมานะคะท่านใดสนใจผ้าคลุมไหล่สวยๆนะคะแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใคร ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ